Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน
Daily Laws for your daily life รายการพอดแคสต์ที่จะมาชวนคุณคุยเรื่องกฎหมายเหมือนคุณนั่งคุยกับเพื่อนทนายของคุณเองครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน วันนี้กลับมาพบกับผม ออฟลาเนต คุณภูมิภูมิพงษ์และคุณแนทอติชาติครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม คุณภูมิคุณแนทครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ
ครับ ดีฮะ
ได้กลับมาอัดรายการด้วยกันอีกครั้ง
ทำไมครับทำไม
ครับผม
ก็ห่างหายกันไปนานเพราะคุณแนทเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางมาที่จังหวัดกรุงเทพ
กรุงเทพ ครับผม
ครับ
จังหวัดกรุงเทพ กรุงเทพเป็นมหานครนะครับ
คุณแนท
ครับ
คุณแนทเดินทางมาภาคไหนครับ ไม่ใช่เหนือแล้วกันเอาอย่างนี้
ไม่ใช่เหนือ
อ่าไม่ใช่เหนือ
ครับ
มาจากภาคใต้
ไม่ใช่เหนือ
แต่ว่าไม่เป็นไร
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ
ครับผม
episode นี้
วันนี้อะไรดีครับคุณออฟ
วันนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่อาจจะค่อนข้างไปพาดพิงถึงการเมืองนิดนึงแต่เราก็
ครับ
เกี่ยวกับระบบการปกครองดีกว่าครับ
ใช่ใช่แต่เราก็เคยพูดถึง
อ่าโอ้ ครับ
เราก็เคยเคยพูดถึงเรื่องการเมืองอะไรอย่างเงี้ยกันมาแบบเฉียวๆ ไม่โดนสักที
ครับ
น่าจะโดนสักที
เราถือว่าโดนฟ้องสักที
ไม่จริงๆโดน จริงๆเหมือนโดนไปหลายรอบแล้วนะ
ไม่เฉียวๆว่าแต่เรา save ตัวเอง
โดนไปหลายรอบแล้วแต่ไม่มีคนฟังหรือเปล่า
ไม่ เออประเด็นคือเราไม่ดังไง
เอออาจจะ
ถ้าเราดังเราโดนไปแล้ว
ใช่
ครับผม แล้ววันนี้คือเรื่อง
ครับ วันนี้น่าจะเป็นเรื่อง rt
อ่า คือ Restart Thailand เป็นแคมเปญจากตัวกลุ่ม
ใช่ครับ
Free Youth ใช่ไหม
ใช่ กลุ่ม
ตัวเยาวชน
เยาวชน
ชนปลดแอก
ปลดแอก
ปลดแอก
อ่ะ
อ่าประชาชนปลดแอกตอนนี้
ครับ
ซึ่งมันมีแคมเปญออกมาใช่ไหมครับ
ครับ
เป็น Restart Thailand ซึ่งเป็นตัว
เขาจะกดปุ่ม restart
อ่า Restart อีกทีได้ไหม
เออแต่
เริ่มต้นอีกทีได้ไหม
เหมือนว่าเล่นเล่นเล่นแล้วแพ้
เออ
game over กด
เออ
อ่า
restart
ใช่ใช่
คือเขาว่าประเทศไทยต้อง Restart
ใช่
คือเริ่มไปหมดเลย
ครับ
อ่า ใช่ไหมครับ และคราวนี้ท่านนายกอ่ะเขาเห็นสัญลักษณ์เป็น
ครับ
ไม่ไม่ไม่ไอกลุ่มไอไอแคมเปญเนี่ยที่เป็นโลโก้อะมันคือมันย่อย่อเป็น
ตัว
rt ถูกป่ะ Restart Thailand
อ่า rt
ไอคำว่า rt เนี่ยที่เป็นโลโก้อะที่ที่กลุ่มเขาได้ออกแบบมาเนี่ย
ครับครับ
ลักษณะมันเหมือนค้อนกับเคียว
ท่านนายกบอกว่าเฮ้ยเนี่ย
อืม
คุณจะทำอะไรกันเนี่ยทำไมสัญลักษณ์เป็นค้อนกับเคียว
ใช่ครับ
เราก็เลยตกกันว่าเฮ้ยค้อนกับเคียวเนี่ย มันคืออะไรกันนะท่านผู้ฟังเนี่ยจะได้รู้ไปด้วย
ครับ
อ่า
มันเป็น
<coughs>
สัญลักษณ์บางอย่างที่สื่อไปในแนวทางของการปฏิรูปอะไรสักอย่างที่มันสำคัญ
ครับ ถ้าค้อนกับเคียวผมไม่ถนัด ถ้าโซ่กับแส้อย่างเงี้ย หรือจะเป็นแบบอะไรกันรัดๆเงี้ย ผมถนัด
อ๋อได้ครับ
อ่า ครับผม แต่เราเรากลับมาที่อันนี้ก่อน
ตามนั้นครับ
ค้อนกับเคียวก่อน
ครับ
อ่ะ
ครับผม
เรามาเริ่มท่านนายกทำไมเขาถึงต้องพูดคำว่าค้อนกับเคียว ไอ้ค้อนกับเคียวมันสื่อถึงอะไรได้บ้าง
ค้อนกับเคียวเนี่ย เอาง่ายๆเลยมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของคอมมิวนิสต์ครับ
อ่า
อืม
ซึ่งประเทศไทยกลัวคอมมิวนิสต์
ประเทศไทยกลัวคอมมิวนิสต์ไหม
เดี๋ยวเราค่อยว่าประเด็นนี้ก่อน เอาค้อนกับเคียวคืออะไรก่อนคุณแนทอย่างนี้ดีกว่า
คือเดี๋ยวคุณภูมิเปิดเปิดมาแล้วเนี่ยว่าประเทศไทยกลัวคอมมิวนิสต์
นะครับ
ต้องบอกว่า ใครที่เห็นต่างในอดีต
อ่า
เขาจะโยนให้เป็นคอมมิวนิสต์หมด
เราพูดถึงยุค สิบสี่ ตุลากับ
ครับ
อ่า หก ตุลาใช่ไหมครับ
คือจัดไปแล้วว่าเนี่ยคอมมิวนิสต์
อืม
อืม
ถ้าเราจะพูดอย่างนี้คือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาปกครองด้วยระบอบเขาเคลมว่าประชาธิปไตยอะเนาะ
อืม
ประชาธิ
ตอนนี้ก็เป็นประชาธิปไตยครับ
หมายหมายถึงตอนอ่ะอ่ะครับครับครับ คือมันมีแคมเปญตอนนั้นเขาสู้กันรอบๆประเทศไทยเขาเป็นคอมมิวนิสต์กันหมดตีกันมาแต่แต่เขากลัวจะเป็นโดมิโนถึงประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นมันมาจากจีน
เฮ้ยแต่โดมิโนเนี่ยมันพิซซ่านะ
อืม แล้วผมชอบเหมือนกันหน้าไอ้นี่อร่อยฮาวายเอียนเนาะใส่ถุยคุณออฟ
เออ
<laughs> คือแบบ
<laughs> มันมันเริ่มมาจากจีนถูกไหม
คือ จีนรัสเซียช่วงสงครามเย็น
อ่าคือตอนจะเย็นก็ไม่ใช่นะถ้าไล่ตั้งแต่แบบเหมามาเลยถูกไหม
อ่าอ่า ครับ อ่าครับ
พอเหมาเหมาตีมา
เหมาเป็นชื่อคนนะครับ ไม่ใช่ซื้อหลายๆอย่าง
อ่าเหมาอ่าเหมาเจ๋อตุงอ่า
ครับ
แล้วก็ค่อยมาเป็นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้
อ่า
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 ทะเลาะกัน
อ่า
ครับ
อืม
คือเขาเริ่มเห็นแล้วรอบๆเราเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์หมด
ครับ
อ่าแล้วคราวเนี้ยมันเกิดจากประเทศมหาอำนาจแหละ
ครับ
พยายามคิดว่าถ้าเราเสียพื้นที่ตรงนี้เป็นคอมมิวนิสต์หมด
ลุงแซม
ถูกต้องครับลุงแซมก็จะแบบ
ครับ
เสียเขต
ลุงแซมคืออเมริกาอ่ะเพื่อคุณฟังผมทุกพูดแรงเยอะ
อ่า คือเขาอ่ะอาจจะเสีย power ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปได้
อ่
ครับผม
อืม
าครับ
เขาเลยมาที่ประเทศไทยตั้งฐานทัพ
หาพั ครับ หาพันธมิตร
อืม ใช่ครับพันธมิตร
ซึ่งพันธมิตรตอนนั้นไม่ใช่คุณสนธิ เป็นพันธมิตรคือแปลว่า จับมืออยู่ด้วยกันเนาะ
<laughs> อ่า
อ่าอ่าคุณพันธมิตรอ่าครับ
ครับแล้วก็แล้วก็ออกกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดให้ประเทศไทยด้วย
และ อ่า เอ้ยไม่ยากคุณน่าจะไปไกลเกิน โอเค ก็คือตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยเขากลัวมากว่าอ่าถ้ามีคอมมิวนิสต์เกิดขึ้นอย่างเงี้ยจะมีการล้มล้างระบอบเขามีแคมเปญบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากคุณรักอ่าเชื้อพระวงศ์คุณรักแบบว่าประชาธิปไตยอย่างเงี้ยคุณต้องต่อต้านคอมมิวนิสต์
ครับ
ซึ่งไอ้คอมมิวนิสต์เนี่ยมันก็แบ่งเป็นสองสายถูกปะอ่า
ครับ
ถูกครับ
แบ่งเป็นสายของรัสเซีย
อืม
ครับ
รัสเซียเนี่ยสายลักก็คือค้อนกับเคียวคุณจะเห็นที่ธงชาติโซเวียตของเขา
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับค้อนคืออะไรค้อนคือคนที่เป็นทำงานใน industry ใน factory หรือทำงานในโรงงาน
อืม
ใช่เพราะว่าช่วงนั้นที่เขาใช้สัญลักษณ์เนี้ยเพราะว่า
ครับ
เป็นกลุ่มที่ทำงานแรงงานในโรงงาน แล้วก็แรงงานเกษตรกรรม
อืม ครับ
แค่นั้น
ใช่และอ่ะกับคุณนัทเฉลยไปแล้วเนี่ย
อืม
อืม
เคียวก็คือแรงงาน
คือถ้าสมัยถ้าเกิดคอมมิวนิสต์มาเกิดในยุคนี้อาจจะเป็นโลโก้
ครับ
Apple ก็ได้
อ่ะ Apple กับตัว
หรือ Internet Explorer หรืออะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่ามันของยุคนี้ถูกไหม
ครับ ใช่
อืม
อ่ะแล้วขอกลับมาที่หนึ่งเคียวก่อน อ่ะ เคียวเนี่ยคือคนที่ไปเกี่ยวข้าว
ครับ
ก็คือชาวนาสารักค้อนเคียวถึงแทนเกี่ยวกับระบอบคอมมิวนิสต์ในคนที่ทำเรื่องอ่าอุตสาหกรรมแล้วก็เรื่องเกษตรกรรม
คือเรียกง่ายๆคือชนชั้นแรงงาน
อาชนชั้นแรงงาน
อืมอืม
ครับผม
ใช่ไหมครับ ซึ่งอาผมให้เกร็ดเพิ่มอีกนิดนึงคุณจะเห็นประเทศจีนนะไม่มีค้อนอ่าเพราะประเทศจีนเขาให้ความสำคัญเนี่ยชาวนาเพราะชาวนาเขาเยอะกว่า
อ่า
ก็คือเป็นการรณรงค์แหละ
ครับ
ข้าว
อ่าและที่ท่านนายกเนี่ยได้พูดไปว่าเฮ้ย
อ๋อเข้าใจเลยเข้าใจ
ครับ ครับ <laughs> ที่ท่านนายกพูดไปเนี่ยว่าเฮ้ยค้อนกับเคียวเนี่ย คือเป็นการเหมือนแซะว่าเฮ้ยไอ้กลุ่มที่ Restart Thailand เนี่ยจริงๆไม่ใช่ rt หรอก มันคือการที่จะเปลี่ยนระบอบการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์
เป็นการอาจจะบอกว่าโลโก้เนี่ย เป็นมีมีความหมายเชิงสัญลักษณ์
อืม
ว่าเป็นค้อนกับเคียว
อืม
อืม
อืม นายกเขาเลยแบบพูดออกประมาณนี้
ครับ
ครับ เรามาคุยกันหน่อยไหมว่าไอ้คอมมิวนิสต์ที่เขากลัวนักกลัวหนาเนี่ยมันคืออะไรอ่ะถ้าพูดถึงคอมมิวนิสต์ก็ต้องมีอื่นมาด้วยคอมมิวนิสต์มีอะไร มาร์กซิสคาร์ลมาร์กใช่ไหมแล้วก็ฟ
ครับ
อืม
รานซิส
ฟรานซิส
อืม
เรามาเริ่มตรงไหนก่อนดีคุณแนท
คือเอาจริงๆแล้วอ่ะ คิดว่าทุกคนเนี่ยก็คงถ้าได้ติดตามเราเนี่ย เราได้พูดถึงเรื่องเผด็จการแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
<clears throat> ใน episode ในที่ผ่านๆมาเนี่ยผมจำ
ครับ ครับ
episode ไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าใน
ครับ
episode นั้นก็จะเจาะลึกว่าระบอบของประชาธิปไตย
ภาพของ อี พี เนี้ย จะเป็นรูปเลนิน
ใช่ <laughs> ก็คือเราไปพูดถึงระบอบการปกครองวิวัฒนาการของกฎหมายอะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
ครับ
มาว่ามันเป็นยังไง
อืม
แต่ว่าในส่วนของคอมมิวนิสต์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราจะพูดกันถึงหลักจริงๆเลยเนี่ยเขาจะมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าทุกคนเนี่ยมีความสำคัญ
ครับ อืม
เท่าๆกันหมด
เท่าเทียมกัน
อืม
คือไม่มีใครที่จะได้สิทธิพิเศษ
ดีกว่าหรือน้อยกว่า
ดีกว่าหรือว่ามากกว่าคนอื่น
อืม
อืม
ครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณจะต้องเป็น
อืมครับ
เท่าเทียมกันหมด
คนที่ เสมอภาคอ่าใช้คำว่า
ไม่มีการแข่งแย่งชิงดี
ใช่ครับ
เสื้อก็ใส่เหมือนกันข้าวก็กินเหมือนกัน
ใช่
คือเป็นสังคมเขาบอกว่าเหมือนเป็นยูโทเปีย
อ่า
อืม
อืม
แต่
ซึ่ง
อืม
ในระบอบคอมมิวนิสต์จริงๆเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้แต่จากประวัติศาสตร์เนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะมีข้อคอรหานิดนึงว่า
ครับ
การที่จะเป็นการเท่าเทียมกันแบบเนี้ยในทุกๆคนหรือว่าในทั้งระบบเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันเป็นได้เป็นไปได้ค่อนข้างยาก
เขาบอกว่าทฤษฎีมันดีแต่
ทฤษฎีมันดี
อืม
ปฏิบัติได้ทำตามทฤษฎีได้ยาก
ใช่ครับ
ซึ่งในโลกเนี้ยเพียวคอมมิวนิสต์จริงๆอ่ะไม่เคยเกิดขึ้น
ใช่
ครับ
<coughs> เพราะว่าอ่ะคุณลองคิดดูนะครับคุณ
มันจะมีชนชั้นหมูแบบคุณภูมิเนี่ย
คือคือคือ
อ่าชนชั้น <laughs> อันนี้คือเป็น synonym อ่าใช่ใช่คุณอาจจะงงเดี๋ยววันหลังเรามาเล่า
Animal Farm
Animal Farm ดีกว่า ถ้าเราตันแล้วจริงๆอ่ะ <laughs> ถูกป่ะอ่ะคือเราเริ่มก่อนว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยคุณมองไปที่ประเทศที่คุณคิดเป็นคอมมิวนิสต์ที่สุดอยู่ด้านบนของประเทศไทยเขาเคลมว่าเป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหม
ครับ ครับ
หรือสังคมนิยมปัจจุบันอะไรเงี้ย <coughs> คือประเทศจีน
ไม่แต่สังคมนิยมเนี่ย ผมว่ามันเป็น
เป็น
เป็นขั้น
ร่างกาย
ใช่คือเขาเรียกว่า ผ่อนผันความเข้มงวดของคอมมิวนิสต์ลงมาเยอะแล้วนะ
อ่าแต่ประเทศไทยเนี่ยหลายคนเข้าใจว่าจีนเป็นคอมมิวนิสต์
อืม อืม
จริง
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสังคมนิยม
จริงไหม
จริงๆต้องใช้คำว่าทำไมเขาถึงใช้คำนี้ เพราะในอดีต
อ่าเป็นจริงนะ
เป็นจริงๆ
อ่า
แล้วเหมือนกับ ไอ้ความเชื่อที่บอกจีนเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ย
ครับ
อาจจะได้ยินมาจากคนที่อายุเยอะแล้ว
อืม
ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าคือ
คนแก่
คนแก่
คือสมัยนั้นเขาอ่ะจีนจีนเป็นคอมมิวนิสต์แต่เขาไม่ได้แบบ ตามกฎหมายตอนนี้
ครับ
ครับ
หรืออะไรอย่างนี้
ก็คุณวัยรุ่นปลดแอกกันน่ะ คุณแบบไม่ฟังเออ
เออพวก free youth อ่ะเออ
พวกเราไม่โดนเพราะว่าเราไม่ใช่วัยรุ่นละ
อืม
<laughs> ครับ
อายุเราก็ไกลแล้วอ่ะคำถามคือถ้าคอมมิวนิสต์จริงๆเนี่ยตอนนั้นเขาพยายามทำให้คอมมิวนิสต์จริงๆครับสมัยเหมาเจ๋อตุง
ครับ
ครับ
ใช่ไหม
สู้กับ
เขาก็แบบสู้กับเอ่อเจียงไคเชกอ่าพยายามจะตีขึ้นมาทุกอย่าง
เจียงไคเชก เพราะว่าเจียงไคเชกก็ คือเอาง่ายๆเป็นทัพขาวกับทัพแดง
อ่าครับ
ทัพขาวก็คือสนับสนับสนุนโดยอเมริกา
อืม
อืม
อ่า
ซึ่งทัพแดงก็สนับสนุนโดยรัสเซีย
ครับ
ซึ่งตอนหลังก็หักเขาอีก
ใช่
เพราะเอาค้อนออกไปเหลือแต่เคียว
ใช่
ครับ
นั่นแหละครับ ซึ่งคอมมิวนิสต์เนี่ย คุณก็รู้อยู่แล้วว่าอย่างที่เราบอก แต่ตอนนี้ประเทศจีนไม่ใช่คอมมิวนิสต์ฮะ เพราะคอมมิวนิสต์จริงๆเนี่ย ตอนนี้เหมาเขาพยายามทำจริง คือ
ครับ
ไทยกลัวเนี่ยเพราะอะไร อ่ะเราเริ่มก่อน คอมมิวนิสต์เนี่ยเขาเริ่มด้วยกันว่าเขาฆ่าคนเห็นต่างในประเทศจีน คือเขาเจอใครที่เห็นต่างเนี่ยแม้กระทั่งผมเป็นการ์ดของคอมมิวนิสต์ใช่ป่ะ แล้วผมรู้ว่าพ่อแม่ผมรักประชาธิปไตย ผมไปแจ้งอย่างเงี้ย ผมได้รับการโปรโมทนะ ได้รับการเลื่อนยศ แต่พวกนั้นจะมาลากคอพ่อแม่ผมไปยิงเป้า
ถูกต้องครับ
เนี่ยคือสิ่งที่เรากลัวกันใช่ไหม คือเขาก็
ก็คือเอะอะปังเอะอะปัง
อืมซึ่งเขาก็เลยกลัวว่าเฮ้ย
อืม จุดประทัดใช่ไหมครับ
อืม
อ่าไม่ใช่ครับอันนั้นมันช่วงปีใหม่
ประมาณนั้นครับ
โอเคครับ
ของจีนเหมือนกัน อ่า เสร็จปุ๊บ อันนี้คือคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับ แล้วอ่ะเมื่อกี้ผมพูดถึงอีกอย่างหนึ่งคุณแนท คอมมิวนิสต์คือการเอาทุกอย่างมาแชร์หารเท่ากัน คุณทำงานก็ได้ ออกไปตื่นเช้า
เขาเรียกว่าคือถ้าเป็นโซเวียตก็จะบอกว่าถ้าเป็นสหภาพโซเวียตจะบอกว่าทุกอย่างคือเหมือนบ้านอ่ะก็เป็นของคอมมูเขาจะใช้คำว่าคอมมู
ครับ อ่า คอมมิวนิสต์แบบ community
อืมเขาจะใช้คำย่อๆคอมมูเลย
ครับ ครับ
คือทุกคนมีบ้านบ้านเนี่ย
เพื่อเรียกว่า comrade
ยกอ่ะ
สหาย
สหายจะต่อด้วยคำว่า
เออ
comrade ตลอดแต่ว่าคำว่าคอมมูเนี่ยเหมือนกับบ้านไม่มีใครมีบ้านถูกปะเขาก็ยกเป็นแฟลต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 เป็นคอนโดอย่างเงี้ย
อ่า ครับ อ่า อืม
แล้วทุกคนก็อยู่ในนั้นอ่ะ
อ่า
อืม
ทุกคนเท่าเทียมแต่เรา
อืมเท่าเทียมหมด
ยกเว้นผู้นำ
ก็ทำ
ใช่
นั่นแหละคือปัญหาคุณดอฟ
ใช่
ใช่ไหม
คือจริงๆถ้าถ้าเราไม่พูดถึงผู้นำนะมันดูดีถูกไหมมันเท่าเทียม
อืม อืม อืม
อืม
เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม
ความเหลื่อมล้ำใช่
ครับ
อาจอาชญากรรมอาจจะน้อยลงเพราะทุกคนได้เท่ากัน
อืม เพราะต่อให้คุณทำขนาดไหนคุณได้เท่าเดิม
อืม
ถ้าคุณถ้าอยู่ดีวันนี้สมมติเพื่อนคุณขับแบบอะไร
<chuckles>
รถมอเตอร์ไซค์แต่วันนี้คุณมาขับรถเก๋งรถยนต์อย่างเงี้ย
อืม เออ
เฮ้ย
อืม
อย่างเงี้ย คือคุณไม่คอมมิวนิสต์แล้วนะ
คือคุณอาจจะต้องอาจจะต้องเดินไปเรียนทุกวัน
ใช่
อืม
อืม
อาจจะต้องยืนเคารพเพลงทุกวัน
อ่า
อืม
ในเวลาเดิมทุกวัน
ครับ
ครับ
ไม่ออกมาอาจจะโดนลงโทษ
อืม
ใช่ซึ่ง
อันนี้คือกรณีของเกาหลีเหนือ
ครับ ซึ่งคอมมิวนิสต์ต้องผู้นำเองก็ต้องใช้ชีวิตอย่างนี้
อืม
ครับ
แบบปุถุชน แต่มันจะมีแบบระบอบหนึ่งฮะ ที่ผู้นำถูกยกย่อง
อันนี้คือคุณภูมิจะบอกว่าเป็นระบบที่นิยมในตัวบุคคลก็คือเผด็จการฟาสซิสต์
อ่า อ่าฟาสซิสต์
อืม
ฟาสซิสต์มันต่างกับคอมมิวนิสต์ไงคุณแนทอันนี้ก่อน
ฟาสซิสต์เนี่ยคือเหมือนจะยกย่องบุคคลบุคคลหนึ่งคือถ้าบุคคลคือเหมือนกับว่าจะยกย่องบุคคลที่มีความสามารถและนำพาประเทศเจริญก้าวหน้า
ครับ อืม ครับ
เริ่มทีมันเริ่มมาจากประเทศอิตาลี
ครับ
ก็คือมุสโสลินี
อือฮึ
อืม
ครับ
อ่าเสร็จก็ที่ดังๆหน่อยคืออดอล์ฟฮิตเลอร์
อ่า
อ่าครับ
อืม
อดอล์ฟฮิตเลอร์ แล้วก็อ่าถ้าถามผมเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย จอมพลปเนี่ยก็เข้าข่าย
จริงๆเข้าข่ายเพราะว่าผมว่าจริงๆมันมันมามันมันมีเหมือนคล้ายๆประชาธิปไตยเลยนะมี
ครับ
อืม
พรรคมีอะไรอย่างเงี้ยลงเลือกตั้งอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเหมือนเขาชูหัวหน้าพรรคอ่ะ
อืม อืม อ่า
เออ
อืม อืม
ก็คืออยากให้ทุกคนศรัทธาในท่านผู้นำ คือฟาสซิสต์เนี่ยไม่สนใจครับ
ครับ
ไม่สนใจเลยว่า เอ้ย คุณเนี่ยจะเป็นใครมาจากไหน อ่ะ ประชาชนจะอยู่ยังไง แต่เขาคิดว่าประเทศเนี่ยจะเจริญได้ถ้าท่านผู้นำเก่ง ท่านผู้นำเป็นคนดี
ใช่ใช่มีวิสัยทัศน์หรืออะไรอย่างงี้
ท่าน อ่ะถ้าผู้นำเป็นคนดีเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ลองมีเพลงไหม จะทำสัญญาอะไรไหมนี่
ขอเวลาไม่นาน
เออแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้สมมุติสมมุติอ่าก็คือ
เกือบ อ๋อ
เราก็ยกย่องถ้าเป็นการยกย่องในตัวบุคคลจนเกินไป
ผมต่อเพลงจากคุณภูมิอ่ะเออ
อ่าครับนั่นแหละครับก็คืออันนี้เป็นฟาสซิสต์หรือเปล่าคุณต้องคิดดูก่อน
ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะซึ่งต่อมามาร์กซิสหรือคาร์ลมาร์ก
อืม
อ่ะคาร์ลมาร์กเราจะอธิบายคาร์ลมาร์กว่าไงดี
จริงๆผมว่าไอเหมือนกับคาร์ลมาร์กเนี่ย มันมาไล่เลี่ยกันนะ
อืม
ไอสองเนี่ย
อืม
แต่คาร์ลมาร์กเนี่ย มันเป็น
แม่บทได้ไหมเป็น
อ่าเป็นแม่บท คือเขา
เขาเป็นนักทฤษฎ
อ่านักี ทฤษฎีการปกครอง
อืม
อืม
ก็เหมือนเหมือนที่เราพูดกันไปก็คือทุกคนเท่าเทียม
ครับ
ทุกคนได้เท่ากันไม่มีใครได้น้อยกว่าได้มากกว่า
ครับ
สังคมจะอยู่ร่วมกันแบบไม่มีการอิจฉาริษยาเหมือนยูโทเปียนั่นแหละ
อ่า
อืม
อืม
เออ
ซึ่งอ่าเขาเราเขาบอกว่าเนี่ยคนทุกคนเนี่ยประประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยก่อร่างสร้างตัวประเทศได้เนี่ยคือคนชนชั้นแรงงานเป็นหลัก
ครับ
ถูกไหมฮะ
อันนี้จะเป็นถ้าได้อ่านกันมาเยอะจะเป็นรูปพีระมิด
อ่าใช่
เออเออเออ
คือเอาจริงคือคุณนึกภาพพีระมิดนะครับข้างล่างสุดเนี่ยจะเป็นชนชั้นแรงงานเสมอใช่ป่ะแล้วก็ค่อยๆอัพขึ้นไปเป็นชนชั้นปกครอง
อืม ชนชั้นกลางชนชั้นอะไรก็ว่ากันไป
อ่า สูงอ่ะคนนำ
ครับ
อืม
ครับ
แต่ไอ้เวลามันพูดถึงทรัพย์สินน่ะในระบบของทุนนิยมอ่ะมันดันกลับกัน
อืม
เพราะว่าคนที่อยู่ชั้นอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนล่างสุดคนใช้แรงงานเนี่ยถือทรัพย์สินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ใช่ไหมครับก็
จำนวนเยอะแต่ถือทรัพย์สินน้อยแต่คนที่น้อยๆยอดพีระมิดเนี่ยกลับถือทรัพย์สิน
อ่า เสือกถือเยอะ
ใช่
ใช่ครับ
ก็เหมือนที่แบบมีการควบรวมบริษัทแล้วสามารถขอได้และควบคุมบางบริษัทมีที่เหนือกว่ารัฐไทยอีกไม่รู้ใคร
ครับ ค้าปีกหรือเปล่า
ไม่รู้ครับอีกอาจจะมีน่องมีอะไรสะโพกด้วยหรือเปล่าเขาขายไก่เป็นหลักนี่
อ๋อโอเคโอเคอาหารสัตว์
ครับ
<laughs> ซึ่งซึ่งคาร์ลมาร์กเนี่ยทฤษฎีมันดีฮะ
ใช่ทฤษฎีดีมาก
อืมแต่อ่านั่นแหละเราก็กลับมาครับและคำถามคือ
แต่ว่าพวกคอมมิวนิสต์กับมาร์กซิสต์เนี่ยเขาไม่นับว่าเป็นพวกเดียวกันนะ
ใช่คือเขาไม่นับตัวเองเป็นพวกเดียวกันถูก
ใช่ เพราะว่าตอนสงครามโลกครั้งที่สองเขาก็รบกันนะ
คือผมมามองผมอาจจะเข้าใจผิดนะแต่ผมมองว่าคาร์ลมาร์กเนี่ยเป็นบิดาของทุกคน
อ่าถูก อันเนี้ยทฤษฎีมาถูกเหมือนกัน ผมว่า
แต่ไปตีความ
อ่า
ใช่ไปใช้
แต่อยู่ที่การดึงแล้วก็เอาไปเขาเรียกว่าไงอ่ะปรับใช้กับ
อืม
ในยุคแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย
ครับ
แต่ด้วยความที่เหมือนอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ย
อาจจะ ไม่เหมือนกัน
เขาต้องการสร้างอาณาจักรไร้ที่สาม
อ่า
ผมว่ามันอาจจะไม่ได้สนหน้าอิฐหน้าผมว่าใครเป็นระบบอะไรหรอก แต่แค่จะแผ่ขยายอาณาเขตของตัวเองให้ได้มากที่สุดในยุโรป
ความเอ่อความยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยอืม
และที่เขาต้องเลือกฟาสซิสต์เนี่ย
จริงๆเอาเหมือนจูเลียสซีซ่า
อ่า
เออ
ถือว่าเป็นฟาสซิสต์ไหม
ก็คล้ายๆเพราะว่าเป็นเพราะว่าเป็น
สำหรับอ่าครับ
dictator เหมือนกัน
โอ้ถ้าพูดถึง dictator หรือเผด็จ
มันก็คือเผด็จการ
เผด็จการเนี่ยเราอาจจะต้องแยกกับฟาสซิสต์อีกทีหนึ่ง
อืม
ใช่ใช่ใช่
ถูกปะเพราะฟาสซิสต์คือการพูดถึงตัวผู้นำ
ใช่
ใช่
เผด็จการคือมึงเป็นผู้นำแล้วมึงไม่แคร์ใครแล้วมึงใช้อำนาจไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วย
อ่าใช่
ซึ่งฟาสซิสต์ต้องอยู่ในอ่าทศพิธราชธรรม
อืม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
คือครองแผ่นดินโดยธรรมอันนี้เราไม่ได้หมายถึงในหลวงหรืออะไรนั้นเราพูดเลยคุณเดี๋ยวคุณจะข่าวว่าจับโยงไปเราถึงประเทศนั้นๆเนี่ยเวลาเขาศรัทธาตัวผู้นำเนี่ยคนนั้นต้องเป็นคนดีด้วย
อืม
ครับ
ครับ
เอาแล้วคนดีก็มา <laughs> นั่นแหละครับ
ไม่แต่คือถ้าอย่างที่บอกกันว่าถ้าผู้นำดีมันก็ดีถูกไหม
อืม
อ่า
ถ้าผู้นำเชื่อว่ายิวแม่งเป็นคนไม่ดีต้องฆ่าทิ้งเนี่ย
อืม ซึ่ง โอ้ พูดเยอะอ่าครับ
ถูกไหม คนทั้งประเทศก็ต้องคิดว่าต้องฆ่ายิวอ่ะ
ซึ่งคนเหล่านั้นจะไม่ คือถ้าตามฟรานซิสจริงๆอ่ะ คุณไม่ต้องพิสูจน์ว่ายิวดีไม่ดี แต่ผู้นำคุณพอยต์ไปแล้วว่ายิวไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเลยต้องฆ่ายิว
อืม ใช่ครับ
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ซึ่ง การศรัทธาแบบ ไร้ซึ่งการคิดหรือการแบบวิเคราะห์สักนิดอย่างเงี้ย มันนำมาซึ่งผลที่
ก็นี่ไงก็ผลที่มันเกิดขึ้นก็คือสงครามโลกไงครับ
ไม่ไม่คือ คือ คือคนคนศรัทธาเนี่ย
ครับ
ต้องดูไปถึงช่วงนั้นอะสมัยนั้นอะมันเป็นสงครามการเกี่ยวการข่าวโปรปากันดาปล่อยข่าวลือนู่นนี่นั่น
อืม
อืม
ว่ายิวไม่ดียิวอย่างนู้นยิวอย่างนี้
ครับ ครับ
คือของพวกนี้มันทำโดยรัฐบาลหมด
อืม
อืม
ไอ โอ เออไม่ใช่
เออใครคือมัน
คล้ายๆก็คือ
I
ไอ โอ ยุคนั้นกับ ไอ โอยุคนี้
ไอโอเยอะแล้วเนี่ยคือ information operation
เออ
ใช่
คือการจัดการทางข้อมูล
เออ
ถึงกับว่าแบบ
ซึ่ง อืม
เอาเครื่องบินบินผ่านโปรยเอกสารลงมาจากฟ้าอะไรเงี้ย
อืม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 
ซึ่งจริงๆแล้ว ไอ โอ เนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ใช่
ครับ
แต่คนไม่เสือกไม่รู้
อืม
แต่อันเนี้ยสสวิโรจน์เสือกเจอมาแล้วครับ <laughs> ทุกคนเข้าไปถล่มที่ ไอ โอ นี่เลย <laughs> ซึ่งซึ่งอันนั้นมันก็มันก็อย่างนั้นใช่ไหมครับอ่ะคำถามกลับมา
เออ
ทำไมท่านนายกถึงต้องบอกว่า rt คือคอมมิวนิสต์ทำไมเขาถึงต้องแซะค้อนเคียวอ่ะในความคิดคุณออฟคุณเนี่ย
ครับ
คือถ้าในความคิดผมอ่ะผมคิดว่า เขาอาจจะไปหยิบโยงหรือว่าไปสามารถอ้างถึงเหตุการณ์ในยุคก่อนๆ
เหตุการณ์ในอดีต
อ่า
ของของยุคคอมมิวนิสต์ที่มีการหนีเข้าปงเข้าป่าอะไรเงี้ย
อ่าครับ
แล้วก็พิสูจน์ให้มันเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ระบบแบบนั้นน่ะมันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับประเทศเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วอยู่แล้วว่าเนี่ย
อืม
ระบบนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นจริงได้
เดิมทีก็ดีอยู่แล้ว
ครับ
เออซึ่งแล้วเราก็ย้อนกลับไปว่า กลับไปที่
ครับ
ระบอบ ประชาธิปไตยที่พระมหากษัตริย์เนี่ยได้มอบอำนาจอธิปไตยให้กลับมาที่ประชาชน
อ่า อ่า
ในระบอบแบบนี้
ครับ
แล้วก็โยงให้มัน กลายมาเป็นเรื่องราวในปัจจุบันแบบนี้
อ่า
แต่แต่คุณเอาพูดเนี่ยดี
ครับ
คือพูดถึงปัจจุบันแต่ผมอะมองไปถึงอดีตแล้วนะพอเขายกตัวอย่างถึงค้อนเคียวเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
คือถ้าเราดูไปถึงจุดกำเนิดของมันอะ
ครับ
อย่างประเทศรัสเซียเนี่ย
อืม
สหพันธรัฐรัสเซียก่อนจะเป็นสหภาพโซเวียต
ครับ จะบอกว่าคุณแนทแน่นรัสเซียที่สุดในโตนี้ครับ
ไม่ไม่ไม่ สหพันธรัฐรัสเซียเนี่ย
ครับ
สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ปกครองโดยพระเจ้าซาร์
อืม
ครับ
พระเจ้าซาร์ไม่ใช่ชื่อโลกด้วย
อ่า
ครับ
อ่า
ครับ
ซาอุมั้ง
อ่าพระเจ้าซาร์สมัยรัสเซียปกครองจากเป็นโซเวียตแล้วไงต่อ
อ่า อ่าอ่า
อ่า
คือพระเจ้าซาร์เนี่ยเป็นกษัตริย์ใช่ไหมแล้วก็
ครับ ครับครับครับ
ตอนนั้นประเทศรัสเซียมีปัญหาเยอะมาก
อืม
ไม่ใช่ประเทศรัสเซียสหภาพรัสเซีย
อืม
มีปัญหาเยอะมากคือทั้งเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
ปากท้องคนก็ไม่มีกิน
ครับผม
ครับ
อืม
แต่ว่าทาง
แต่ไม่มีโควิดดีตอนนั้นอ่ะ
ยังยังไม่มีไง
ตอนนั้นเขามีไข้หวัดสเปนคุณออฟ
อ่ะถูกถูกถูก
<laughs> ซึ่งหนักกว่า
ถูกถูกถูก
ซึ่งหนักคือแม่งตายกันเยอะแบบมากๆเลยนะเออ
ถูก ซึ่งเศรษฐกิจก็ไม่ดีคนก็ไม่มีกินแต่ว่าสงครามก็แพ้
ครับ ครับ อืม
เกณฑ์ทหารก็ไปเสียชีวิตไปอะไรตอนนั้นเนี่ยรัสเซียนี่แพ้กองเรือรัสเซียนี่แพ้ประเทศญี่ปุ่นนะ
อืมครับ อืม
เออแล้วก็คือมันสั่งสมมานานแล้วก็
อืม
ครับ
แต่ว่าในพระมหากษัตริย์ฝั่งพระเจ้าซาร์เนี่ยยังใช้ชีวิตปกติดี
ฟูฟ่า
อ่า
จัดงานข้างใน
คล้ายคล้ายๆพระเจ้าหลุยอ่ะอืมอืม
ปาร์ตี้ อ่า เหมือนที่เขาบอกเหมือนถ้าคุณเคยดูเรื่อง The Alienist อย่างเงี้ย
ใช่
ข้างนอกจะตาย ไอ้เหี้ยพวกนี้แบบนั่งแดกเค้กทุกวัน
ใช่ ครับจัด
เออ
จีบผู้หญิงแก้ผ้าวิ่ง
ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยอยู่อืม
ชีวิตมึงดีเนาะ เออ ครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ซึ่ง ซึ่งมันมันก็มีกลุ่มคนที่แบบ
ต่อต้าน
ใช่คือเขาเรียกว่ามีแรงกดดันเยอะอยู่แล้วแล้วสะสมสะสมสะสมมาเรื่อยๆ
อืมอืมครับ
อืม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 
แล้วจนแบบระเบิดตึมออกมา
อืม
กลายเป็นล้มไปเลย
เพราะว่าจาก
ครับ
พอส่งคนไปรบตอนนั้นสงครามโลกที่หนึ่งคือสหภาพเอ้ยสหพันธรัฐรัสเซียสู้กับเยอรมัน
ครับ
ครับ
อืมก็ส่งคนไปก็ตายสุดท้ายทหารไม่ยอมสู้ด้วยเพราะว่าเพราะใช่
ทุกสงครามสู้กับเยอรมัน
<laughs> เพราะเยอรมันไปทุกสงครามถูกไหมนั่นแหละ
ครับ
คือใครบอกบอกให้วิ่งกลับไปสู้อย่างเงี้ยไม่ไปยิงทิ้ง
อ่า อ่า
อ่าอย่างนั้น
อืม
ซึ่งอาณาจักรไทยเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นนะครับ
ผมว่าเป็นเกือบทุกที่แหละ
คืออ่ะคุณคุณเป็นทัพหน้า
ครับ
อืม
เออ คุณเป็นทัพหน้า คุณจะไม่แบบขึ้นไปวิ่งอย่างเงี้ย ไม่ได้ อ่ะใช่ไหมถูกไหม
ใช่ครับแต่สุดท้ายอะเหมือนกับทหารที่ไปรบอะก็เริ่มแบบ
เออ อ่า ระหองระแหง
ไม่ไปละ
กินแหนงแคงใจ
อืมอืม
ไม่เชื่อแล้วนะ
อ่า
ใช่ใช่
ครับ
ไม่เชื่อไม่อะไรแล้วกลุ่มประชาชนก็ประท้วงตลอด
ครับ ว่าจะ
ประท้วงมาล้อมราชวังเลยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะอยู่ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
อ่า ครับ
ปัจจุบันเนี้ยคือเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
คือเห็ด
ครับ
คือเมื่อ
เห็ดปะ
อืม
เมื่อก่อนจะเรียกว่าเลนินกราด
หัวหอม
อ่า ครับ
เมื่อก่อนน่ะคือเลนินกราดคือพระราชวังเนี่ยอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
คนก็ไปประท้วงกันตรงนี้
ครับ
เมื่อก่อนยังไม่มีมอสโกที่เป็นเมืองหลวงอ่า
อ่าอ่า อ่าครับ
แล้ว
มอสโกที่มีหัวหอม
อ่าใช่นั่นคือหัวหอม
อืม ครับ จัตุรัสแดง ครับ อ่า โอเค ก็ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย พอประชาชนเขาทนไม่ไหวละ
ใช่
เขาก็เลยลุกฮือขึ้นมาฮือ
อืมอืม
ประชาชนลุกฮือขึ้นมา
ฮาฮือฮาเลย
อืม
เริ่มประท้วงถือ
ครับ
อ๋อ
ป้ายอะไรขับไล่
อ่า
ครับคุณแนทก็เลยกำลัง
แต่มันมีความ dark dark สุดๆคือมันมีรัสปูตินขึ้นมา
อ่า
อืม
ซึ่งเหมือนเป็นโหราศาสตร์ของราชวงศ์อ่ะ
อื
อ่า
ม
ซึ่งเขามีเรื่องเสื่อมเสียกับราชินี
ครับ ได้ข่าว
อืม
ทำให้ทำให้ราชวงศ์ยิ่งย่ำแย่
คือ
อ๋อ
ถึงกระทั่งแบบว่าตอนรบที่แนวหน้าฝั่งเยอรมันอ่ะโปรยใบปลิวมาว่ารัสปูตินเนี่ยได้เสียกับราชินีประเทศมึงนะอะไรเงี้ย
ครับ แต่ก็สิบ ก็สิบว่ารัสปูตินจู่ใหญ่เลย
อืม อืมอ่าใช่ใช่
อันเนี้ยอันเนี้ย ใช่ไหมว่าแบบ
คือมันยังเป็นรูปโปรปากันดาอะไรอย่างเงี้ยอยู่อ่ะ
ว่าแบบโหเท่าแขน
อืม
ไม่รู้ว่าแขนอะไรเป็นแขนเด็กทารกก็ได้
ครับ
สุดท้าย
ซึ่งก็ใหญ่อยู่ดี
สุดท้ายคือทหารที่แบบไปคอยป้องกันวังอ่ะตอนมีชุมนุมอ่ะ
อ่า ครับ
ก็เปิดทาง
ก็เปิดทาง
ก็เลยอยากรู้ว่ารัสปูตินใหญ่จริงไหม
ไม่ไม่ใช่เพราะว่าสุดท้ายรัฐปูตินอ่ะโดนโดนพวกเชื้อพงเก็บไปเพราะว่ามันทำให้ราชวงศ์เสื่อมเสีย
ครับ อ่า เฮ้ยไอ้รัสปูตินนี่ก็สนุกพอรัสปูตินกว่าแม่งจะตายอ่ะ
ใช่ ใช่
ยิงก็ไม่ตาย
ยิงก็ไม่ตาย กินยาพิษก็ไม่ตาย
วางยาพิษก็ไม่ตายถ่วงน้ำแม่งก็ไม่ตายตอนมันตายกูยังจำไม่ได้ตอนเนี้ย
ใช่ เขาเลยบอกว่าเขาเขาเลยบอกว่าเขาเป็นพ่อมด
อ่า
อืมอืมอืม
อ่า อืม
ครับ
อ่าครับ
สุดท้ายเรื่องมันแดงแล้วระเบิดตึมจบครับ
ซึ่งและไอ้ค้อนเคียวของเรื่องนี้ที่ท่านนายก mention ถึงเนี่ยมันน่ากลัวยังไงคุณนะ
แต่กลุ่มที่ทำให้ระเบิดเนี่ยคือกลุ่มบอลเชวิก
ครับ อ่า
อืม
อ่า ก็คือแบบเหมือนเป็นพวกนักวิชาการ
อืม
ที่ไปศึกษามาร์กซิสมา
ครับ
อืม
อ่า แล้วบอกว่าต้องเท่าเทียม
อ่าทุกอย่างต้องเข้าเทียม
ซึ่ง
อืม
คะแนนหลักๆของกลุ่มเนี้ยจะเป็นกลุ่มพวกชนชั้นแรงงานที่
อืม
อ่า
คอยประท้วงอยู่แล้ว คือประเทศมันอดอยากอยู่แล้วอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าเพราะ
อ่า
คือเมื่อไหร่ที่ถ้า
อ๋อด็อกเตอร์เป็นด็อกเตอร์เข้าใจเข้าใจ
<laughs> คือถ้าเมื่ออ่าถ้าคุณเป็นคนมีความรู้อย่างเงี้ยการที่คุณจะชักจูงคนกำลังพลคุณต้องชักจูงคนส่วนใหญ่
เออ ครับ ครับ เออ
ซึ่งคาร์มาร์กบอกว่าไงคาร์มาร์กบอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชนชั้นแรงงาน
อืม
ใช่ เพราะว่าสมัยนั้นอะใครที่คิดเรื่องแบบเนี้ยจะโดนส่งไปอยู่นอกประเทศหมด
อ่า ครับ อืม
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 ซึ่งไอ้ชนชั้นแรงงานที่เราพูดถึงเนี่ยก็มีอยู่สองกลุ่ม
ครับ
ก็คือเกษตรกร
ครับ
ครับ
ซึ่งเคียว
ครับแล้วก็พวกคนที่ทำงานในโรงงาน
อืม
เพราะตอนนั้นอะ
ครับ
เขาทำโรงงานอาวุธทุกอย่างทำ
อาวุธอืม
อืม
ทุกอย่าง คือแม้ว่าไปทำ
ก่อสร้าง
ทำอย่างอื่นอยู่ก็ให้มาทำอาวุธอะตอนนั้นอะ
อืม
อืมอืมอืม
อืม
ซึ่งเป็นค้อน
อืม
ใช่
อ่ะในวันที่เขาปฏิวัติเปลี่ยนเนี่ยล้มราชวงศ์อย่างเงี้ยโรมานอฟอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
เขาก็ชูธงเลยสีแดงอ่าแล้วก็มีสัญลักษณ์คือค้อนกับเคียว
ใช่
อืมอืม
อ่าก็หลังจากนั้นก็คืออาจารย์ที่เราทราบกันก็มีการอ่าขังราชวงศ์โรมานอฟอยู่ที่ใต้ดิน
ครับ ครับครับ
ขัง
ใช่ไหม
เอาไปแล้วก็มีกว่าจะจบเนี่ย กว่าจะปฏิวัติได้สำเร็จจริงๆนะ
ครับ
มีสงครามกลางเมืองอีกนะ
อืม
อืม
เป็นทัพของชนชั้นแรงงาน
ครับ
ก็คือทัพแดง
ครับ
กับ
อืม
ทัพขาว
อืม
ที่แบบเหมือนเป็นทหารหัวเก่าที่แบบอยากปกป้องคิงอะไรเงี้
คิงการ์ดอ่า
อ่าอ่า
ยอ่า
ครับ
อ่าครับ
แต่คือสุดท้ายอะทหารฝ่ายขาวเนี่ยช่วยไม่ทัน
ครับ
อืม
เพราะว่าเขาอะสั่งเก็บทั้งราชวงศ์
อ่า ในเช้าวันรุ่งสางวันหนึ่ง
อืม
อืมอืม
มีการยิงหัวทิ้งที่ใต้ห้องใต้ดิน
ครับ
ไม่เว้นไม่ไม่เว้นสักคนนะครับคือคุณ
อืม
ไม่เว้น
ถ้าคุณเกี่ยวข้องเนี่ยเรายิงทิ้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนรับใช้ไม่ว่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยซึ่งอาถรรพ์ตรงเนี้ยมันเป็นการเปลี่ยนระบอบการปกครองที่รุนแรงโหดร้ายทำร้ายจิตใจ
ใช่
ครับ
คนที่รักสถาบันของประเทศ
อืม
ไม่คือ
รัสเซีย
ผมว่าตอนนั้นน่ะเขามองเขามองกันเป็นแบบ คนที่ปกป้องก็คือคนที่ได้ประโยชน์ไง
อ่า
อืม
อืม
การเมืองเป็นเรื่องของคนได้ประโยชน์ครับเป็นการแบ่งชิ้นเค้กใช่ไหมครับอ่าแต่อย่างไรก็ตามเราพูดถึงการเมืองของรัสเซียไปแล้ว
ครับ
ครับ
ที่นายกเนี่ยเขาหยิบขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าท่านนายกเนี่ยเอาถ้าพูดตามตรงท่านเป็นคนรักประชาธิปไตย
ครับ
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นในการที่ท่านยกเรื่องคอเรื่องเคียว rt ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยกลุ่มอ่าปลดแอกเนี่ยมองเรื่องถึงการเปลี่ยนแปลงระบบ
แต่กลุ่มปลดแอกก็ไม่ได้ทำแรงงานหรือเป็นเกษตรกรรมนะ
อ่ะก็แต่มันก็เป็นสาระค้อนหรือเคียวไง
อืม
<laughs> ก็บอกแล้วเป็น
เพราะว่า
มันเป็น symbolic อย่างหนึ่ง
เป็นเชิงสัญลักษณ์
อ่า
ใช่
ซึ่ง message เนี้ย อาจจะถูกส่งไปถึงคนที่เข้าใจเรื่องนี้หรือเปล่า
อืมอืมครับ
คือผมไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่า
ครับ
อ่า
แต่เราเข้าใจ
อ่าเราเราเข้าใจหมายหมายถึงว่าคำพูดของท่านนายกเนี่ย
<laughs>
มันอาจจะมีป้ายไฟ
หรือว่า
นัยยะเออ
คะแนนอ่า
หรือว่าหรือต้องบอกว่าหรือว่านายกอยากจะให้เข้าใจอย่างนั้น
เราไม่รู้เราไม่รู้
อันนี้อันนี้ อันนี้คืออันอันอันนี้ก็คือไม่รู้ว่าแบบเออเป็นความ
<laughs> ใช่เป็นความคิดเห็น
อืม
คิดเห็นว่าแบบมันจะสื่อไปยังไงแต่ว่าเข้าใจว่าก็คงยังมีกลุ่มคนอีกหลายๆกลุ่มในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ครับ
ที่มองเรื่องสถาบันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ไม่อ่าจะจะต้องรักษาแล้วก็คงไว้
ครับ ไม่แต่เขาอะแต่กลุ่มกลุ่มเนี้ยเขา
อืมครับ ไม่ไม่เราจะพูดสถาบันดิคุณออฟตอนนี้เราพูดถึงประชาธิปไตยก่อนคุณออฟอย่าเพิ่งไปไกลถึงสถาบัน
กลุ่มกลุ่ม
ไม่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 คือคือเขาอาจจะมีทั้งหนึ่งประชาธิปไตยสองคือสถาบันที่ที่เป็นเรื่องที่แบบ
แต่ แต่ถ้าพูดตรงๆท่านนายก ใช่เรื่องนี้ผมว่า
เซนซิทีฟมาก
directly to to สถาบันสู่สถาบัน
ใช่ใช่ครับ
แต่กลุ่มเนี้ยเขามองถึงความเท่าเทียมไง
ครับ
คุณ
หลักๆอ่ะเขาบอกว่าเขาเรียกร้องความเท่าเทียม
คุณนัทหมายถึง กลุ่มปลดแอก
ใช่ครับ
อืม
และซึ่งไอ้ความเท่าเทียมเนี่ยมันก็อาจจะถูก
มันไปโยงกับค้อนเคียวได้
จับ อ่า
อืมครับ
ซึ่งแต่ความเท่าเทียมประชาธิปไตยก็คือ one vote เหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ใช่ก็เคยบอกไปแล้วว่ามึงไม่รักใครมึงก็ไม่ต้องไปเลือกเขา
เออ เออ
อืม
จะรับการซื้อเสียงทำไม
นั่นแหละ ใช่ครับ
หรือไม่มีใครให้เลือกก็ไม่จำเป็นว่าคนนี้ก็ได้มึงก็
อ่า
กาไม่ใช้สิทธิ์ไปสิ
แปลว่าประเทศไทยหรือรัฐบาลไทยเนี่ยหวาดกลัวคอมมิวนิสต์
ครับ อืมอาจจะมองว่ามันเป็น
เอาอย่าง
จุดเริ่มต้นของสิ่งอาจจะเกิดขึ้นเลวร้าย
ใช่ มันจะเหมือนกับการสะสมแล้วระเบิดออกอะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
อะถามว่า
แต่
คุณอย่าบอกว่ารัฐบาลไทยหวาดกลัว
ครับ
ผมก็หวาดกลัว
อ่าคุณแนทถ้าคุณแนทเปิดประเด็นนะเพราะว่าถ้าคอมมิวนิสต์มาจริงๆเนี่ยผมพูดตรงๆนะฮะถึงคุณที่นั่งฟังพวกเราอยู่เนี่ยถ้าคุณยังมองคุณยังขับรถผ่านไปไหนแล้วเจอ
เราแค่กำลังพูดว่าคุณถ้าเกิดอยู่ๆคุณตื่นขึ้นมา
อ่า
ประเทศคุณกลายเป็นระบบคอมมิวนิสต์อะคุณอยู่ได้ไหม
อืม คุณต้องมีคอมที่เหมือนข้างบ้านที่ใช้คุณต้องทำทุกอย่างแต่ได้รับขาทุกอย่างตอบแทนหมดคุณไม่รู้จะคุณจะมีในจิตใจชีวิตไปตั้งใจทำงานทำไม
คุณจะอาจจะไม่ได้เดินไปซูเปอร์มาร์เก็ต
อ่า
แต่อาจจะมีรถมาส่งข้าวสารเป็นถุงให้คุณหน้าบ้าน
เออซึ่งคุณ
และต้องกินข้าวแบบเดียวกัน
ทุกถุงเท่าๆกัน
อืมในปริมาณที่เท่ากันต่อ
ครับ
ใช่
ครอบครัวในทุกวัน
อ้าวแล้วผมกินเยอะอ่ะ
ครับ
อ่ะก็ไม่ได้เพราะคอมมิวนิสต์ต้องเท่าเทียม
อ๋ออย่างนี้แย่ละ
กินเยอะก็ไปถัวกับสมาชิกในบ้านเอา
เออ
เออ
ผมไม่ชอบคอมมิวนิสต์ละเขาให้ผมกินข้าวน้อย
<laughs>
<laughs> ซึ่งอ่ะเนี่ยอ่ะถ้าสมมุติว่าถ้าประเทศไทยหลายๆคนกลัวคอมมิวนิสต์นะครับ
ทุกคนกลัวผมก็กลัว
<laughs> อ่ะสมมติสมมติสมมติเรากลัวกลัวกันหมดเลย
ไม่แต่เขาเรียกร้องความเท่าเทียมไง
อ่าแต่คุณ
คือคือถามผมอะผมอะไม่โอเคอยู่แล้วเว้ยกับการเลือกตั้งที่ผ่านมา
อืมอืมอืมเอ้ยคุณแนทไปงั้นเลยเหรอ
อืม
ไม่ไม่ก็บอกเฉยๆว่าไม่โอเคเพราะว่าที่ที่เราลงคะแนนไปเขาไม่ได้รับเลือกอ่าเลยไม่โอเค
อ่าครับ อ่าครับครับ ครับครับ
ถูกไหม
อ่าสมมุติว่าคนที่เราเลือกเขาไม่ได้รับการรับเลือกแต่ ประชาธิปไตยเราต้องอดทน
เราใช้สิทธิ์
อืมทุกสี่ปี
รอสมัยหน้า
อ่า
อ่าอย่างนั้นไปก็คือเคารพ กฎเกณฑ์
แต่แต่ผมงงนิดนึงอ่ะ
ครับ
ทำไมม็อบที่แบบเป็นคอมมิวนิสต์จะถูกสนับสนุนโดยอเมริกาที่เป็นประชาธิปไตยวะ
นั่นน่ะสิ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ไม่รู้แต่ว่าโจโชวองเนี่ย มีสารคดี Netflix แล้วนะครับ
เฮ้ยผมดูแล้ว
ดูแล้วด้วย
เออผมผมดูแล้วแต่ผมแต่ผมดูแต่ผมดู
ผมว่าแล้วคุณภูมิต้องรีบดูเรื่องเนี้ย
เฮ้ยผมผมดูแต่มันเข้าที่นอกก่อนคุณแนท
อ๋อ
ครับ
ผมเคยดูตอนมันเข้านอกมาเออนั่นแหละครับ ทีนี้เราจะเสริมอะไรดีไหมประเด็นนี้มีอีกไหม ไม่มีละ
ครับ
ถ้าผู้ฟังครับถ้าผู้ฟังเข้าใจไหมครับตอนนี้คือค้อนไอเคียวเป็นยังไงอะถ้าผู้ฟังสงสัยสามารถทักเข้ามาได้เนาะ
ครับ
ทีนี้คุณรู้จักทนายคุณแล้วนะครับว่าไอ้ค้อนกับเคียวเนี่ยเป็นหนึ่งในระบอบการปกครองชนิดหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นระบอบการปกครองของประเทศเพื่อนบ้านที่เราเนี่ยชื่นชมกันอยู่ก็ได้ที่เห็นกำแพงสูงตระหง่านฟ้าเนาะ
ครับแต่เห็นน้ำตาของคนสร้างหรือเปล่า
The Wall ใช่ไหม
อ่า The Wall ครับ
ครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับคงจะสนุกไปกับพวกเราใน episode นี้หากท่านผู้ฟังท่านใดเนี่ยมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะ สามารถติชมฝากหาพวกเรา Call My Lawyers ได้ที่เพจ Facebook YouTube หรือช่องทางที่ท่านรับฟังอยู่ในขณะนี้ครับสำหรับวันนี้ผมออฟละเนตคุณภูมิภูมิพงษ์และคุณแนทอาติชาติขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ